ในส่วนของเทคโนโลยีกายภาพนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับ หรือเป็นลักษณะของตัว Infrastructure นะครับ ในเทคโนโลยีนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเทคโนโลยีของเซนเซอร์นะครับ โดยเทคโนโลยีของเซนเซอร์นี้ครับก็คือเป็นอุปกรณ์เซนเซอร์นะครับ ซึ่งลักษณะของอุปกรณ์เซนเซอร์เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งได้ประมาณ สาม ประเภทนะครับ ตามคุณสมบัติของการตรวจจับนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ อุปกรณ์เซนเซอร์ด้านกายภาพ หรือเป็น Physical Sensor ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจจับปริมาณคุณสมบัตินะครับ ทางกายภาพ ยกตัวอย่างเช่น แสงอุณหภูมิ ความชื้น แรงโน้มถ่วงนะครับตำแหน่งพิกัดต่างๆ การเคลื่อนไหวการสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้นะครับ มาแปลงเป็น ข้อมูลในรูปของสัญญาณทางไฟฟ้า เพื่อนำไปใช้ในการประยุกต์ต่อไปนะครับ ถัดมาเซนเซอร์รูปแบบที่สองนะก็คือเซนเซอร์ทางด้านเคมีนะครับ Chemical Sensor นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เซนเซอร์ที่ใช้ในการจับปริมาณคุณสมบัติทางด้านเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารพิษ สารปนเปื้อนนะครับ สารอาหารนะครับ แร่ธาตุหรือว่าสภาพดินพวกนี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ เมื่อตรวจจับได้แล้วเนี่ยก็จะถูกแปลสภาพจากข้อมูลที่ได้นะครับ เป็นสัญญาณทางไฟฟ้าเพื่อนำไปใช้ในการประยุกต์ต่อไปนะครับ ส่วนประเภทของเซนเซอร์สุดท้ายก็คือเซนเซอร์ทางด้านชีวภาพนะครับ เป็น biosensor นะครับ ในลักษณะของเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ จะใช้เป็นเซนเซอร์ในการตรวจจับปริมาณ ทางด้านชีวภาพ ยกตัวอย่างเช่นระดับน้ำตาล ระดับออกซิเจนนะครับ ระดับฮอร์โมนอะไรพวกนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ จากปฏิกิริยาต่างๆนะครับ ก็จะถูกนำมาใช้นะครับ ในการตรวจจับแล้วก็แปลงข้อมูลที่ได้ในรูปของสัญญาณไฟฟ้านะครับ ซึ่งทั้ง สาม เซนเซอร์นะครับ ทั้ง สาม ชนิด สาม ประเภทนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะที่จะได้ข้อมูลนะครับ เป็นสัญญาณทางไฟฟ้าเพื่อนำไปใช้ในการประยุกต์ และลักษณะของตัวอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ก็ได้มีการไปประยุกต์ใช้หรือติดตั้งเพื่อทำการตรวจจับพฤติกรรมต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในอุปกรณ์เซ็นเซอร์บนสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ทางด้านการสั่นสะเทือน เซ็นเซอร์ทิศทางนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์ทางด้านอุณหภูมินะครับ เซ็นเซอร์สีความชื้นนะครับ หรือแม้กระทั่งว่า เซ็นเซอร์ทางด้าน จี พี เอส ความเร่งก็มีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในการประยุกต์นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำการพัฒนาแอปขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นในการ ทำบ้านอัจฉริยะหรือ smart home นะครับ ก็จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ตำแหน่งต่างๆ เป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณ แล้วก็อุปกรณ์รับสัญญาณก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อใช้ในการควบคุมการทำงานนั่นเองนะครับ เทคโนโลยีส่วนติดต่อประสานระหว่างมนุษย์และเครื่องนะครับ ในที่นี้เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการ interface ระหว่างมนุษย์และก็เครื่องจักรนะครับ หรือเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางด้านกายภาพรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนโลยีที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์และก็เครื่องนี้นะครับ ก็มีเทคโนโลยีที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมนะครับ หรือว่าเราเรียกว่าเทคโนโลยี เอ อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับจะเป็นการสร้างเนื้อหาสื่อนะครับ บนโลกความเป็นจริงนะครับ ในที่นี้ก็คือเราก็จะใส่ข้อมูลที่เป็นลักษณะเป็นส่วนที่เสริมสร้างขึ้นมานะครับ โดยผู้ใช้งานก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะการทำงานเนี่ยจะมีอะไรที่เพิ่มเติมกับการอธิบายในโลกของความเป็นจริงนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเทคโนโลยีนะครับความเป็นจริงเสมือนนะครับ หรือเรียกว่าเทคโนโลยี วี อาร์ นะครับ เทคโนโลยีนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างเนื้อหาหรือสื่อนะครับ แล้วก็นำไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนะครับที่ปรากฏเสมือนจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะมีการ simulate ฉากขึ้นมา แล้วก็มีการใส่ข้อมูลที่เป็นจำลองเข้าไปเพื่อให้ได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับนั่นคือในส่วนของเทคโนโลยี วี อาร์ ถัดมาในเทคโนโลยีของความเป็นจริงผสมนะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นระหว่าง เอ อาร์ กับ วี อาร์ รวมกัน ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเป็นตัวลักษณะของที่เรียกว่าเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเอาเทคโนโลยีของ เอ อาร์ วี อาร์ เนี่ยมาผสมร่วมกันทำงานนะครับ เพื่อทำให้เห็นภาพทั้งที่เกิดบนโลกจริง แล้วก็เป็นโลกเสมือนด้วยนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันเพื่อให้มีการตอบสนองต่อผู้ใช้งานในลักษณะของประสาทสัมผัสที่ดีขึ้น ระหว่างอุปกรณ์หรือว่าสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับ เทคโนโลยีทางด้านตัว เอ็กซ์ อาร์ หรือว่า Extended Reality นะครับ ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ถูกนำมาใช้ในการขยายนะครับ เพื่อทำให้นะครับเกิดเทคโนโลยีการรับรู้นะครับสมัยใหม่ ซึ่งลักษณะของ เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้นะครับ เกิดจากเทคโนโลยีของ เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ นะครับ เป็น สาม ส่วนนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีจุดเด่นและทำให้เกิดการรับรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์มากขึ้นเทคโนโลยีอุปกรณ์ขับเคลื่อนการทำงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่ถูกนำมาใช้ในส่วนของเทคโนโลยีทางด้านกายภาพนะครับ โดยลักษณะของอุปกรณ์ขับเคลื่อนการทำงานนะครับ หรือว่า actuator device technology นะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ในรูปแบบของพลังงานนะครับ เพื่อต้องการควบคุมการเคลื่อนที่ หรือควบคุมโครงสร้าง หรือกลไก ให้เคลื่อนที่ไปในทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นเชิงเส้นหรือทิศทางหมุนนั่นเองนะครับ โดยลักษณะของรูปแบบของเทคโนโลยีขับเคลื่อนการทำงานนี้หรือว่า actuator นี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีรูปแบบการเปลี่ยนพลังงานนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนพลังงานในรูปแบบของสัญญาณไฟฟ้า นะครับไปเป็นพลังงานกลหรือพลังงานกลไปเป็นสัญญาณทำเป็นพลังงานทางด้านไฟฟ้านั่นเองนะครับ ประเภทการทำงานของตัว actuator นะครับแบ่งได้เป็น สอง รูปแบบนะครับได้แก่รูปแบบทิศทางการเคลื่อนที่ และก็รูปแบบการใช้พลังงานนะครับ ในรูปนะครับเราก็จะเห็นว่ารูปแบบของการเคลื่อนที่นะครับก็สามารถ แสดงการเคลื่อนที่ของอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์นะครับ ก็คืออุปกรณ์นี้สามารถเคลื่อนที่ในลักษณะของการหมุนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันอุปกรณ์มอเตอร์นี้ ถ้ามองในรูปแบบของการใช้พลังงานก็เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ในขณะเดียวกันในรูปแบบ actuator ที่ใช้พลังงานทางด้าน pneumatic เนี่ยครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เกิด การอัดแรงอัดแรงหดนะครับหรือว่าแรงยืดต่างๆ ของตัวกลไกทางด้านตัวไฮดรอลิกได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับก็จากที่ผ่านมาเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีทางด้านกายภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐาน หรือว่าเป็น infrastructure เพื่อ สนับสนุนการทำงานให้เกิดการ ทำงานร่วมกันกับเทคโนโลยีทางด้านไซเบอร์ได้ด้วย